น้าหน้า,นากำลังล้นไห้ล้นคั่น,นก้ากำลังเขียวงามไกลเสด้ดำบหนื่ได้น้า,นาอยู่ตีนภูอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านอยู่ตีนภูบ้านเชียงมี เปิดเใจ งนอัตอรมือประจำบ้างงานขายยาเล่นน้อยประจะําหมู่บ้านบ้านอยู่เข้มทางมีรายได,ได้ตดกายไปกายมากะแว่ซื้อผู้นุนเนาะ ยังก็ได้ขายบ้านเก็บทางาน,นี่ันากินปั้มนีก่กาา็ลยปั้มปั้มหัตโนมือ บ้านเื่อดของเจ้ากับวัดสมมาดาบ้านยินละบ้อนดินบุนแเหล,เล่าได่ยังยังแต่บ้านหา่างไกลสอกลีกันเลยฮที่ว่ายังบระธานพัฒนาถนนหนทางยังบระธานเข้าถึงวัดที่ห่างไกลสอกลีเที่ยวว่าไฟภาก็เข้าห้องจะได้ไฟผ่า ว่าก็เขาทอดเสร็จแล้วอินอบ้านอยู่ไกลมีแต่น้ำประปาแะไรเนาะมันจำเป็นน้ำประปาเพราะว่าน้ำที่ลงมาจากคูนใสสะอาดสามารถดื่มกินได้บ่มีน้ำประปาแต่ว่ามีน้ำสะอาดใช่แต่ว่ามีไฟฟ้า น้ำห้วยไหล,หไหลป็นหาปลาหาเอียนกับแมนอยู่ตามอยู่ตามน้ำห้วยแบบนี้แหละอยู่กลางหุบเขานี่ก็ไไ้มีหานขาด้านขา กายมมาเห็นมาไปมาไปวานประทัดเวสิบสษม์มุนีบ่เห็นมุนีว๊วยส,สิื้อว่เห็นมุนีเรื่องปลาคองดงกับเป็นบางมือเนาะพี่น้องบงมือบางมือกับเจ้าทายยังมาได้กับเจ้ากับทาอยอันนั้น ได้ยังมาขายอันนั้นเนาะพี่น้องมันจะบอกบอกคือกันแต่ละมือจะบอกคือเก่ากั้นชกกักนก้นหาครับภาสิได้ยังเครื่องป่าของดงแต่ละมือภาสิได้ยังมาขายเนาะชอกยังหาย,ยังได้กับมาขายตามเที่ทาง นัตมัติก็มีเนาะปั๊มเก้าห้องเข้าดิปั๊มอัตโนมัติปั๊มอัตโนมือก็มีอันละปัหญ่อีกก็ยังมีปั๊มอัตโนมืออีกเนาะยังมีปั๊มอัตโนมือสำมหอง การเดินทางเนาะบางคนน้ำมันรดทางทางก็พอได้เติมปั๊มอัตโนมืออะไรกันผมปั๊มอัตโนมัตสกันมีไว้ก็ดีเนาะปัม๊มเนาะการเดินทางในเมืองลาวเฮานี่พอจำเป็นต้องปุกน้ำมันก็นได้พี่น้องเอ้ยการเดินทางในเมืองลาวเฮานี่ปั๊มน้ำมันนี่ นี่เกรือบทุกบอลมีทุกบอลปั๊มน้ำมันเนี่ยเปล่ากี้พกน้ำมันมากะนักล่าย่านน้ำมันหมดบมดออกไปตัวจริงแล้วโอ้ปั๊มนี่พี่น้องเลยนี่อยู่ทุกบอลเรต้องย่านปั๊น้ำมันสเสมอหายห่วงเลยพี่น้องเลยเล็บร้อยนี่ก็ได้ใส่น้ำมันเต็มทั้งเล็บร้อยนี่ ปุ้แต่บนชเติมบ่จำเป็นต้องปขกน้ำมันก็นได้พี่น้องเลยเมืองเราเรัน,นี่แต่ก่อนบางที่เคยไปอันอูดมอุดมไซน์กระย่านน้ำมันเบิด,ด์ตแกระย่านน้ำมันเบิดคือกันตอนนั้นะกดไปแล้วโอ้บา๊น้ำมันนี่มีทุกเมืองพี่น้องเลยคั้นโบเมนเมืองกับปั๊มประจําหมู่บ้านปั๊มอัตโนมือแหละ ก็มีบ้านใดใหญ่ๆบ้านใดเป็นเขตสำคัญกม็มีมีคุดดูเราเคยจะเถื่อว่าน้ำมันสีขาดทางเนาะอันที่ห้ากมาสำรองนี่กับุดท้ายก็บม่ได้เติมซรับมันมีปั้มหลายน,นะดมันอยู่ข้างทางไม่ได้มีเพโลโิดเพลิยสาเลอรก ยึกจัดใช่สมบูรณ์เกง่งหงาำได้ยังเงินไม่ยังยี่หันอ่ะเฮ้ยยังน่ะ,นะป้านี่น้ำลึกาบ่ระวังเด้อน้ำลหลแทอะน้ำหัวแห้งเถอะไปไปก่อนเด้อ อบใจหลายๆเด็กน้อยเนอะ,ะเจ้าหาปลาตามห่วยหาปูหาปลาหาที่หาิดตามภปษาสาเจ้า การดึงเคยของกระเจาเนาะน้ำก็ะล้อยเนี่ยปูขากระปิ้นเนี่ยกระเจาแข็งแขงมาเต่น้่อนแข็งแข้งมาเต่นดิบเน,นาเนนะเฮ้ลพี่น้องเอ้ยเรื่องเล่าในการเดินทางเห็นเรื่องเล่าที่เฮาได้เห็นได้สัมผัส đây hết rồi ta đây nhìn người hù nó còn bên con súng con nặng đơn thang thang thì có kia tập ब्लैग ब्लेक्स ยสู้ประเทศเนาะไอ้มาเลเซียก็ได้ต้นทานข้าลงก็ใส่เกรียตำ่ำข้าขึ้นก็ใส่เกรียตำ่ำ แกต่มันก็คือเลขหนึ่งเลขสองอะไรแบพี่น้องเลยมันจะส่วยดึงรถเอาไว้ให้รถนั้นไปไวเนาะเพราะว่ามันมีเลขคัดไว้อยู่กับเลขส่วยกันมันก็สี่ยุดกลมไว้ได้ส่วยยึดกลมไว้ได้กรใส่เลขสูงเนาะเลขสี่ได้ง่าขึ้นไปและมันก็ได้แล้วนนะ้ ันวขึ้นก็ขึ้นก็ได้พันพันว่าลงก็ป็นไหลเลยแนบะอัดจะใส่เกียร์สูงต้องใส่เกียร์ต่ำไว้คัดไว้ได้ต้องการจะจอนบนภูเขา เป็นต้องรถที่มีความใหญ่รถน้อยรถใหญ่ก็ไปได้เท่ากันเนีะยการจะจอดในปู๋ยปารถน้อยรถใหญ่ก็ไปได้ไวสำคัญจะสีรถไวก็ย้ากัจะไปไวก็ได้ เหตอื่นนี่คือชี้ยังพ่ะท่านในดำพี่น้องเขตผู้ค้านีนคนดำแล้วี่บางบ่อนบางเขตบางบ่อนก็แห้งแร้งน้ำฟ้าน้ำฝน,ำนก็บวกลกถ้าฝนก็บกบุวทรว เทียงนาเทียงนาน้อยคอยทางเทียงวัวเทียงควายเทียงมยัวเทียงควายกินตามตรงนาแหม่มนะครับสิ ลุงก็เป็นหวยเด้อต้องลุงเนี่ยก็เป็นหวยไหลกระดูฝนเนาะน้ำมากไล่น้องไหลไปตามล่องผูนี่แหละน้ำก็ได้ไหลลงสู่แม่น้ำใหญ่ตามสาขาของไครของเราเนาะนำ้นำน้ำน้อยก็ไหลตกสู่น้ำใหญ่น้ำใหญ่ก็ไหลตกสู่น้ำใหญ่ต่อไป เจนหอดแม่น้ำคลองพคนละเมืองเราเนี่ยกันตกสู่แม่น้ำคลองครับทั้งหมดชิ้นสุดสายน้ำเนาะแม่น้ำคลองกัตกแต่คนละน้ำทะเลคนละแม่น้ำเลยเกิดสาขาสายน้ำเกี่ยวกับงานสายเลือดสายน้ำกระลา ใช่สมบูรณ์ลายไม่พี่น้องบ็เรียกวา่ามีแต่รถใหญ่เลยรถจักรเท่นี่ก็ลายเลยปุ่มไปปูมาปูเมื่อปูกลับก็มุ่งหาสู่นครหลวงเวียงจันทน์ คิปการเดินทางสามหมื่อครับสองคืนด้วยงบของฮอลลานพี่น้องเลยด้วยงบประหยัดใกสิเข้าทุ่งเมืองล่องสานแล้วเนาะ เ้าอดทำปัจจัยของไครของเราทำฐานะทำความสา,ามสารถทำฐานะของไครของเราในขณะของการเดินทางก็งห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเท่านั้นแต่เรียงจันทร์แข่งใจส,สมบูรณ์ เดินทางไม่แต่หกสโมงเท่านั้นเลยระยะทาง2องร้อากิโลเมตรประมาณ230กิโลเมตรนี่แหละเราที่บังอยู่กมมมมูเกิลแมปเอาแต่ความเป็นจริงนี่กับกมูเลยตามกูเกิลแมปแล้วแมนสองร้อยกิโลเมตรนะแะเรืยว่าธรรมดาการเดินทางห้าหกสโมง 5, 6, 6, กมาเนาะนักท่องเที่ยวกำลังให้ความสนใจหลังไหลเข้ามาแข่งใส่สมบูรณ์จากตัวเมืองที่บบมีการพัฒนาทุกมื่อนี้เมนท้านอาหารเพื่อนขับโคงแฮมเกิดขึ้นหลายกำลังก่อสร้างอยู่ก็มีเนาะ เกาะกี้มาวังละดูหนาวที่นี่นี่ประธานโดนฮอดปีเนาะตึกใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีกสองสั้นสามสั้นกำลังก่อสร้างก็มีโตสำเร็จแล้วก็มีการพัฒนาในเวลาสันส้นๆการพัฒนารวดเร็วเพราะนักท่องเที่ยวหลังไหลเข้าไป แส,สนสมบูรณ์เนาเดี่ยวลังไล่ไปดึงดูดเนาะปูหัวหล่นดึงดูดเป็นไฮไลท์วัจจบดนี้ผู้เบี้ยคนกำลังก่อ,งอสร้างทางขึ้นไปอยู่นะยังประธานสำเร็จจนะเด้อ กีมาสองเทือกับพิวังสองเทือกปัญยังระท่านเพื่อนห้ขึ้นเทือกภูเบี้ยก็ได้ภูีทว่าสูงที่สุดในประเทศลาวเนะาะระยะทางขึ้นไปนาเ็น12กิโลเมตรขึ้นไปฮอดภูเบีย้ยตั้งแต่ตีนภูขึ้นไปนะ1กิโลเมตรตัวสมควรเลนพน้องเลยความสูง เอาแนมขึ้นไปนี่บอสามารถเห็นจอมได้เนาะเราว่ามันจะมีผู้น้อยบังไว้ผู้มันมีหลายลูกหลายหน่วยก่อนเขาจะไปสู่ผู้เบีย้ยได้นะเขาต้องผ่านผู้น้อยไปก่อนผ่านผู้หลายหน่วยขึ้นไปประมาณสี่หน่วยห้าหน่วยขึ้นไปกูแหละจังเสียนยอดผู้เบีย้ยเนาะเอาแนมขึ้นไปนี่เหม่นบ่สามารถเห็นจอมผู้ได้ เพราะมันมีหลายผู้ที่บังไว้ผู้เบี้ยเมืนอยู่กลางคูหลายหน่วยตั้งอยู่กลางจอมคูหลายหน่วยนาตั้งอยู่กลางคูหลายหน่วย่นกำลังก่อสร้างทางเบตงเด้อะคูเบี้ยจุดใดคาดว่าฤดูหนาวปีนี้นี่น่าจะสำเร็จเลย ดว่ายังสามเปอร์ซตามคนอยู่ตามชาวบ้าน่า,ามคนละเนาะคาดว่าระ,ะดูหนาวปีสองพันเจาห้า่น่าจะได้เปิดน่าจะสําเด็นกับ มันอบเบีอดเปิดีอแงแหงไทรสมบูรณ์นักทางเที่ยวแห้งที่หลังไหลเข้าไปอีกได้เป็นของมือเพราะข้างขึ้นนั้นมันสบายคือจะก่อนเพราะว่าทางเปตรงดลดแางฟ้าหนาฝืนไปฮอดนักทางเที่ยวแห้งจะหลังไหลเข้าไปอีกอย่างประุยัดยังการพัฒนาแห่ง จากตึกสองสั้นใต้ตึกบสี่สั้นหาสั้นคงแ์มคงแ์มบัดผักอาหาอาหารอีกเนี่ยกำเนิดเป็นอย่างไว้ว่าเลยทำเ,เปนูเพียนเปิดให้คุณเที่ยวโซบอย่นี้เนาะ น,นอยคอยใจที่ว่าดึงหนักทองเที่ยวหลังไรเข้าไปแขลงใส่สมบูรณ์ในปัจจุบันนี่ก็มีผู้ฮหล่นเนาะกันนีผู้เปียเขามาเสริมอีกหนักทองเทียวยิ่งจะร้ายขึ้นไปอีกเนาะสองผู้สองผู้นี่นะผู้เปียก็เป็นผู้ที่สูง ที่สุดผู้หัวโหลดก็เป็นผู้ที่ห้ามที่สุดสองหน่วยผู้นี่เนาะเป็นสือ่อลือนามให้หนักท่องเที่ยวหลังไหลเข้าไปทั้งว่าซีโบมี่บอลท่องเที่ยวขึ้นขึ้นกันยางทั้งว่าซีโบมี่บอลท่องเที่ยวร้ายากันยางแล้ว่าสองผู้ที่ทามากปีนในแกงใส้สมบูรณ์มีรายได้ มีไายหัองอยากก้ากระดูเป็นเรืองทีว่าอยากสงบได้มาปักก่อนแล้วก็มีความสุขด้วยทรโมซัสผู้พาไาไมเนาะเห็นให้เกิดมีความสุขทั้งด้านจิตใจ พี่น้องคิบการเดินทางระวังเวียงจันทร์ใส่สมุนเนาะสามมือ้อสองคืนก็ได้สิ้นสุดลงเนาะิปนี้ขอจบไว้สังเฮเลยพี่น้องเลยพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย